避難早々。この家計、俺には届かん。皆を招こう。
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวันนี้เราจะมาไกด์รีวิวตัวละคร Blade กันเนาะซึ่ง Blade เนี่ยผมก็ทำการ test มาแล้วฮะ 2-3 วันด้วยกัน ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาไกด์กันทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ skill แนวทางการเล่นเทคนิคการเล่นตัวละคร แล้วก็จะมีการปั้นตัวละครด้วย ใส่ light cone อะไรใส่ relic แบบไหนทำยังไง จึงจะแรงที่สุดฮะ แล้วก็จะมีการปั้นการจัดทีมกับตัวละครพี่ Blade ด้วย จัดทีมยังไงใช้ตัวละครอะไรบ้างฮะคลิปนี้ คลิปเดียวครบจบหมดแล้วสำหรับตัวละครพี่ Blade นั่นเองฮะ เหมือนเดิมเลยไม่ให้การเสียเวลาผมพาไปดูกันที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่านะฮะ และก็สำหรับก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอกันนะฮะก็รบกวนเพื่อนฮะขอฝากร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card เอาไว้ด้วยนะฮะที่จะเติมเกมฮะ Honkai Star Rail ให้กับเพื่อนเนี่ยได้ด้วยราคาที่ถูกกว่าเติมเองมากๆเลยฮะเพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยราคาแพ็คก็ตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ตรงนี้แล้วฮะ และก็ที่สำคัญเลยฮะทางร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะถูกปลอดภัยไม่มีการ refund อย่างแน่นอนฮะลิงก์ก็อยู่ทางล่าง description ในคลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับก่อนอื่นเลย ผมพามาดูกันที่ตัวของ skill test ของพี่ Blade กันก่อนเลยดีกว่าฮะ เริ่มกันที่การโจมตีปกติ การโจมตีปกติเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย ต่อไปฮะเราดูกันที่ skill ต่อสู้ skill ต่อสู้เนี่ยเมื่อเรากดใช้งานแล้วจะมีการลดเลือด 30% เป็น HP สูงสุดของ Blade เองฮะ แล้วก็จะเข้าสู่สถานะพิเศษตรงนี้ ที่จะทำให้เราเนี่ยสร้าง damage เพิ่มขึ้น 33%ที่ skill level 8 เนาะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนฮะ หรือว่าเป็นการเสริมพลังให้กับการโจมตีปกติด้วย ทั้งหมดเนี่ยเป็นเวลา 3 turn ด้วยกันฮะ แล้วก็เมื่อเราเนี่ยใช้งาน skill แล้วจะเป็นการลด skill point 1หน่วย แต่ว่ามันจะไม่ได้ gen พลังงาน anti ให้เนาะตรงนี้ แต่ก็จะมีข้อดีฮะ ก็คือเราเนี่ยสามารถใช้งาน skill ตรงนี้แล้ว และเราเนี่ยสามารถ action ต่อได้ทันทีเลย หรือก็คือเราสามารถใช้การโจมตีปกติฮะที่เราอัปเกรดขึ้นมาเป็นตรงนี้แล้ว ซึ่งตรงนี้เวลาใช้งานจะมีการใช้ HP 10% ของ HP สูงสุดฮะแล้วก็สร้าง damage กับศัตรูซึ่งตรงนี้ฮะมันจะเป็นการโจมตีแบบหมู่แล้วฮะตัวละครที่เราเล็งเนี่ยจะโดน damage ที่ค่อนข้างหนักและก็แรงมาก แล้วก็อีก 2 ตัวข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยจะโดน damage ที่เบาลงมาเพราะว่าตัวของ Blade เนี่ยจะตี monster ได้ 3 ตัวละครด้วยกันฮะ แล้วก็ตรงนี้แม้จะเป็นการโจมตีปกติ มันจะไม่ได้สร้าง skill point ฮะแต่ว่าจะ gen พลังงานให้กับเราด้วยเองเนาะใครนึกภาพไม่ออกฮะผมจะมีภาพ footage ขึ้นให้ตรงนี้เลยกด skill ปุ๊บลดเลือดไปฮะเรายังสามารถ action ต่อได้ทันทีเลยแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถกดทางด้านของ skill ต่อสู้ได้แล้วฮะจนกว่า buff จะหมดเนาะแล้วกดโจมตีปกติไปสามารถโจมตีได้3ตัวนั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อไปเราดูกันที่ตัวของ Ultimate หรือว่าท่าไม้ตายของ Blade ฮะเมื่อเราเนี่ยทำการกดใช้งาน ulti แล้วตัวของ Blade เองจะทำการแปลง HP ปัจจุบันฮะให้เป็น 50% ตรงนี้คือถ้าเกิดว่าเราเลือดต่ำมากฮะมันจะเป็นการ heal ถ้าเลือดสูงกว่า 50% มันจะเป็นการลดเลือดให้เหลือ 50% นั่นเองเนาะแล้วก็ตรงนี้มันจะสร้าง damage ลมเหมือนกันเลยฮะตัวละครที่เราเล็งตรงกลางเนี่ยจะโดนแรงตัวข้างๆมันก็จะโดนเบาฮะสามารถ ulti ได้3ตัวละครด้วยกันฮะซึ่งตรงนี้มันจะมีตัวของการเพิ่ม damage ด้วยยิ่งตัวของ Blade เราเนี่ยเสียเลือดในการต่อสู้ครั้งนี้ไปมากเท่าไหร่ฮะมันจะเป็นการเสริมให้ตัว ulti ของ Blade เนี่ยแรงขึ้นนั่นเองฮะซึ่งตรงนี้เขาจะมีตัวของ cap เลือดอยู่ฮะไม่เกิน 90% ของ HP สูงสุดฮะแล้วก็ตรงนี้เมื่อเราใช้งาน ulti ไปแล้วมันจะเป็นการ reset ใหม่ฮะต้องเก็บเลือดที่ลดไปใหม่แล้วก็ใช้ใหม่นั่นเองเนาะเข้า ulti ก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ได้เข้าใจอะไรยากเลยฮะแล้วก็เหมือนเดิมเลยจะมีภาพ footage ขึ้นให้ตรงนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อไปเราดูที่ตัวของพรสวรรค์ skill ของพี่ Blade กันบ้างฮะซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยเมื่อตัวของ Blade เราเนี่ยได้รับ damage หรือว่ามีการใช้เลือดใช้ HP ฮะก็ยกตัวอย่างง่ายๆฮะถ้าเกิดว่าเราโดน monster โจมตีหรือว่าเราเองฮะใช้ skill ที่ลดเลือดเนี่ยเราจะได้รับตัวของ stack มา1ขั้นฮะซึ่งเก็บได้สูงสุดอยู่ที่5ขั้นด้วยกันและก็เมื่อเราฮะเก็บครบจนเต็มเมื่อไหร่ฮะมันจะมีการปล่อยการโจมตีต่อเนื่องแก่ศัตรูทั้งหมดในสนามเลยฮะมีตัวคือโดนทั้งหมดเลย1ครั้งแล้ว damage ตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็น damage ที่รุนแรงมากๆฮะแค่นี้ยังไม่พอ Blade เองเนี่ยจะมีการ heal ด้วย 25% ของเลือดสูงสุดของ Blade เองเนาะตรงนี้ถือว่าดีมากเลยฮะทำ damage ด้วยแถมปลดเกราะได้ด้วยแถม skill นี้ฮะสามารถ gen พลังงานได้ด้วยฮะแถมมี heal อีกก็เรียกว่าเป็นทีเด็ดเลยของพี่ Blade ก็ว่าได้ฮะแล้วก็หลังจากเราเนี่ยใช้งานโจมตีต่อเนื่องตรงนี้ไปแล้วมันจะเป็นการล้าง stack ออกทั้งหมดเลยฮะเราต้องทำการเก็บ stack ใหม่ทั้งหมดเลยซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น skill ทีเด็ดของ Blade ก็ว่าได้เองเนาะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ต่อไปสุดท้ายเลยฮะเราดูที่ตัวของ skill เทคนิคในการกดใช้ฮะสำหรับเทคนิคของ Blade เนี่ยอันนี้ก็คือเข้าใจไม่ยากเลยเมื่อเรากดใช้งานแล้วฮะตัวของ Blade เองจะทำการโจมตีศัตรูและก็มีการใช้เลือดฮะ 20% ของ HP สูงสุดเนาะแล้วก็ทำ damage ธาตุลมฮะแก่ศัตรูทั้งหมดเลยในสนามฮะก็เรียกได้ว่าทำ damage ด้วยปลดเกราะด้วยมีการลดเลือดด้วยทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บ stack ได้ทันทีเลย 1 ครั้งจากการกด skill ตรงนี้นั่นเองนะฮะ ในส่วนตรงนี้เพื่อนๆน่าจะพอรู้แล้วเนาะว่าตัวของ Blade เนี่ย skill ของเขาทำงานยังไงใช้งานแบบไหนฮะเดี๋ยวต่อไปผมจะพามาดูกันที่แนวทางการเล่นหรือว่าเทคนิคการเล่นตัวละครตัวนี้กันดีกว่าฮะซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า Blade เนี่ยมีแนวทางการเล่นที่ค่อนข้างง่ายมากๆหลักๆเนี่ยเราจะเน้นไปที่ทีมมากกว่าเนาะเอาตัวละครมา heal เอาตัวละครมา buff speed แบบนี้ซะมากกว่าฮะซึ่งส่วนตรงนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีนึงในตอนการจัดทีมเนาะเอาเป็นว่าการเล่นของ Blade ฮะคนเดียวคร่าวๆเลยก็คือทุกครั้งที่เราสามารถกดจ่าย skill ต่อสู้ได้ให้กดทันทีฮะซึ่งเรากดไม่บ่อยหรอกฮะกดแค่3 turn 1 ครั้งเท่านั้นเองแล้วก็ Blade เนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้แต้ม skill ค่อนข้างน้อยมากๆฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนเนี่ยสามารถใส่ตัวละคร buff ใส่ตัวละครที่กินแต้ม skill พอสมควรเข้ามาช่วยได้ฮะหรือแม้กระทั่งสามารถใส่ตัวละคร damage อีกตัวหนึ่งมาเล่นคู่กันก็สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันซึ่งตรงนี้ฮะการเล่นของ Blade คือไม่มีอะไรเลยกด skill เสร็จปุ๊บก็กดสแปมเลยฮะโจมตีปกติโจมตีปกติไปเลยอย่าลืมนะฮะโจมตีปกติตัวละครที่เราเล็งเนี่ยจะโดน damage แรงที่สุดแล้วก็อีกสองตัวข้างๆฮะจะโดนเบาลงมาแต่ก็ถือว่าแรงด้วยเช่นเดียวกันฮะเราก็ทำอย่างนี้ฮะวนไปเรื่อยๆเลยพอ ulti เต็มเราสามารถเลือกได้ฮะจะกด ulti เพื่อทำ damage เพื่อ burst เพื่อลดเลือดของเราก็สามารถทำได้ฮะหรือว่าเก็บ ulti เอาไว้เพื่อฉุกเฉินตอนที่ Blade โดนลุมโจมตีแล้วคิดว่ายังไงเนี่ยไม่รอดแน่ๆแล้วกด ulti ฮะเพื่อ heal เลือด Blade ขึ้นมาแบบนี้ก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวพรสวรรค์ฮะตรงนี้อันนี้คือเมื่อเราเนี่ยเก็บ stack ครบมันจะโจมตีต่อเนื่องอัตโนมัติอยู่แล้วอันนี้ก็คือไม่ต้องซีเรียสฮะ Blade เป็นตัวละครที่เล่นง่ายมาก auto ชิวๆฮะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวละคร Blade ตัวเดียวฮะเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยจะต้องเอาตัวละครในทีมอื่นๆมาช่วยเนาะอย่างเช่นตัว heal ตัว buff speed ตัว damage อีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้ฮะคร่าวๆสำหรับ Blade ก็จะเล่นเป็นประมาณนี้เลยกด skill ต่อสู้ทุกครั้งที่กดได้ฮะแล้วก็สแปมโจมตีปกติไปเลย ulti เต็มก็ใช้ฮะพอสวรรค์ครบ5 stack มันก็ใช้อัตโนมัติอยู่แล้วฮะเป็นตัวละครที่เล่นง่ายและก็ damage หนักหน่วงมากๆเลยนั่นเองนะฮะในส่วนต่อมาเรามาถึงหัวข้อแนวทางการปั้นตัวละครพี่ Blade กันแล้วฮะผมจะให้ดูกันที่ค่าสถานะก่อนเลยค่าสถานะของ Blade ฮะแน่นอนเลยตัวละครสเกลตาม HP เนาะเราต้องเน้นค่าพลังชีวิตเป็นหลักฮะและก็ต่อมาเป็นค่า speed ตรงนี้เนี่ยใครที่มีตัวละครอย่างเช่นแอสตาหรือว่าโบเนียที่เร่ง speed ได้หรือว่าดึง turn ได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องทำ speed ก็ได้ฮะแต่ใครที่ไม่มีก็ต้องใส่รองเท้า speed เอาไว้นิดนึงนะฮะส่วนอัตรา critical เนี่ยใครที่ใส่ relic ทางด้านของตัวเซตใหม่ฮะก็ต้องอยู่ที่ประมาณสัก 60% พอมันบวกกับ relic ประจำตัวเนี่ยมันก็จะเกิน 70% เนาะก็ทำไว้สัก 60-70 ประมาณนี้ฮะส่วน damage critical ก็เยอะที่สุดเลยตามที่ balance เราทำมาไหวนั่นเองฮะต่อไปค่าฟื้นฟูพลังงานเนี่ยอันนี้ไม่จำเป็นก็ได้ฮะค่าอื่นก็อันนี้แล้วแต่เลยอย่าลืมนะฮะใส่ทางด้านของ damage ลมด้วยจะดีที่สุดเนาะค่าสถานะจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปเราไปเจาะลึกกันที่ตัวของ Light Cone ดีกว่านะฮะ สำหรับในส่วน Light Cone ของพี่ Blade ฮะผมจะมีแนะนำหรือว่ามีเชียร์อยู่ที่ไม่กี่อันด้วยกันฮะเริ่มมาที่อันแรกเลย 5 ดาว ใครที่มีทางด้านของประจำตัว อันนี้คือดีที่สุดอยู่แล้วกับตัวละคร Blade เนาะใครที่เปิดมาหรือคิดจะเปิดฮะสามารถใช้อันนี้ได้เลย เป็นอันที่ดีที่สุดและก็เหมาะที่สุดกับตัวละคร Blade มากๆฮะแถมตัวละครอื่นก็ยังสามารถใช้งานได้หลากหลายตัวละครเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีประจำตัวไม่ได้เปิดฮะอันดับที่ 2 เลยผมเชียร์เลยฮะ Best in Slot รองจากอันเมื่อกี้ฮะก็คือตัวของอารันตรงนี้เนาะอันนี้ก็ถือว่าเหมาะมากกับตัวละคร Blade ด้วย ยิ่งใครที่มีวางซ้อนเยอะๆฮะวางซ้อน 4 วางซ้อน 5 เนี่ยรับรองว่าแรงหายห่วงอย่างแน่นอนฮะไม่จำเป็นต้องไปเปิดประจำตัวของ Blade ก็ได้ฮะใครที่มีอยู่ก็สามารถใช้อันนี้ได้เลยฮะส่วนใครที่ไม่ได้มีประจำตัวไม่ได้เปิดฮะอารันก็สุ่มไม่ได้ฮะแนะนำเลยของฟรีฮะมีฮะอยู่ที่เฮอร์ต้าช็อปเนาะไปแลกกันได้ฮะอันนี้ ถ้าเกิดว่าวางซ้อน 5 ก็เรียกได้ว่าพอใช้งานได้ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับ Blade มากฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันหาได้ฟรีแล้วก็สามารถขับวางซ้อน 5 ได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะส่วนอันอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอันไหนเหมาะกับ Blade เลยฮะผมเชียร์ว่าพยายามหาอารันให้ได้สักอันนึงก็คือใช้งานได้ดีมากๆนะฮะถ้าใครไม่มีจริงๆฮะของฟรีก็เฮอร์ต้าช็อปเนาะส่วนใครที่คิดฮะจะเปิดประจำตัวดีกว่ามากๆฮะก็เปิดประจำตัวได้เลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อมาฮะเราดูที่ตัวของ relic ฮะ relic อันเดียวเลยที่ผมเชียร์ให้ใส่กับ Blade ฮะก็คือตัวของ relic อันใหม่อันนี้เลยฮะจะเหมาะกับตัวละคร Blade มากๆฮะก็คือ 2 เซตเนี่ยจะทำให้เลือดของ Blade สูงขึ้น 12% แล้วก็ 4 ชิ้นเนี่ยอันนี้เหมาะมากเลย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโดนโจมตีหรือว่าเป้าหมายไฟเราฮะมีการใช้เลือดซึ่ง Blade เนี่ยใช้เลือดทุก turn อยู่แล้วฮะแล้วก็มีโอกาสโดนโจมตีเยอะมากๆด้วยฮะอัตราคริของเราจะเพิ่มทันทีเลย 8% 2 turn ซึ่งตรงนี้ stack ได้ 2 ชั้นฮะก็คือ 16% แล้ว Blade เนี่ยโดนโจมตีแล้วก็ใช้เลือดทุก turn อยู่แล้วฮะเท่ากับว่าเราจะมีอัตราคริ 16% ตลอดไปฮะมีเลือดอีก 12% อันนี้ถือว่าเหมาะมากกับตัวละคร Blade เนาะแถมใช้งานง่ายมากด้วยฮะก็เชียร์เป็นเซตนี้เซตเดียวเลยกับตัวละคร Blade นะฮะ และก็สำหรับต่อมาจักรวาลประดับฮะผมเชียร์กันที่เซตใหม่เหมือนกันเลยจาก Simulate โลกที่ 7 ฮะเซตนี้จะทำให้อัตรา critical เพิ่มขึ้น 8% แล้วก็เมื่ออัตรา cri ของเราฮะมากกว่า 70% ขึ้นไป จะทำให้ damage การโจมตีปกติ และก็ skill ต่อสู้เนี่ยแรงขึ้น 20%ฮะซึ่งก็เหมาะมากเลยกับตัวละคร Blade เนาะเพราะ Blade เนี่ยเขามีอัตรา cri ในตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ทำอัตรา cri ค่อนข้างง่ายฮะทำให้ มาถึง 70% ค่อนข้างง่ายไม่ยากสักเท่าไหร่ฮะและตัวของ Blade เองเนี่ย damage การโจมตีปกติค่อนข้างแรงและเราใช้การโจมตีปกติแบบนี้ทุก turn อยู่แล้วนะฮะก็เลยได้ว่าเหมาะมากเลยกับตัวละคร Blade แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังหาไม่ได้ออฟหลักไม่ตรงออฟรองไม่ดีเนี่ยก็ยังคงสามารถใช้ทางด้านของเซตนี้ได้ฮะเป็นเซตของโลกที่ 6 เนาะก็คือให้อัตรา cri เหมือนกันเลยแถมอัตรา critical เนี่ยมันน้อยกว่าด้วยแค่50เองฮะแล้วก็ ulti เนี่ยจะแรงขึ้นโจมตีต่อเนื่องจะแรงขึ้นฮะก็คือ Blade เนี่ยได้ใช้เหมือนกัน ulti ก็ได้ใช้ฮะโจมตีต่อเนื่องเราก็ได้ใช้เหมือนกันตรงนี้ก็ถือว่าดีไม่แพ้กันฮะเอาเป็นว่าเซตไหนเนี่ยออฟหลักมันตรงออฟรองมันสวย stat มันได้ฮะใช้อันนั้นได้เลยแต่ถ้าเลือกได้ฮะผมเชียร์ไปที่โลกที่7ฮะจะค่อนข้างโอเคกว่านะถ้าเกิดว่าเลือกได้จริงๆนะฮะแล้วก็ต่อมาเรามาดูกันที่ตัวของออฟหลักกันบ้างฮะเราใช้ออฟหลักอะไรทางด้านของหัวกับมือเนี่ยอันนี้คือมันล็อกออฟหลักเลยเนาะตัวของเสื้อเนี่ยผมให้เลยฮะแล้วแต่เลยใครที่อัตรา cri ไม่พอก็ใส่เป็นอัตรา cri ฮะใครที่อัตรา cri เพียงพอเนี่ยก็ใส่ไปทางของ cri damage จะค่อนข้าง balance ง่ายแล้วก็โอเคที่สุดฮะส่วนของรองเท้าเนี่ยมี2แบบเหมือนกันใครที่มีตัวละครเร่ง turn ฮะอย่างเช่นตัวของแอสซ่าหรือว่าเล่นกับโบเนียตลอดเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้า speed ฮะใส่เป็นรองเท้า HP เอาเลือดเอา damage ได้เลยฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวละครเร่ง turn ฮะผมเชียร์ใส่เป็นรองเท้า speed นะฮะแล้วก็ตัวของประดับเนาะแรงสุดเลยก็คือเพิ่ม damage ธาตุลมฮะอันนี้คือแรงสุดแล้วแต่ถ้าเกิดใครยังหาไม่ได้ใส่ทางด้านของ HP ออฟรองสวยๆเนี่ยแบบนี้ก็คือได้เหมือนกันเนาะตัวของท่านของสร้อยประดับฮะตรงนี้บางคนเนี่ยอาจจะใส่เป็นค่าฟื้นฟูพลังงานเน้น ulti บ่อยๆอันนี้ก็แล้วแต่ฮะสามารถใช้งานได้เหมือนกันหรือใครยังหาไม่ได้หรือว่าไม่ได้ใส่ทางด้านของฟื้นฟูเนี่ยก็ใส่เป็นทางของ HP ให้กับตัวละคร Blade ได้เหมือนกันฮะส่วนออฟรองเนี่ยผมให้เน้นไปเลยฮะออฟรองเนี่ยพยายามเน้นฮะหาค่า cri rate ให้ถึง 70% แล้วก็หาค่า cri damage ให้เยอะๆฮะเน้นไปที่ค่า cri rate ค่า cri damage ก่อนนะฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยได้อะไรมาก็คือแล้วแต่ฮะได้เลือดมาก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไรฮะให้เน้นที่ค่า cri rate ให้ถึงแล้วก็ที่เหลือฮะลง cri damage ได้เลยนะฮะ แล้วก็ต่อมาเราดูกันที่แนวทางการอัพ test พรสวรรค์เลยฮะเราจะอัพกันที่ skill โจมตีปกติก่อนเลยเป็นอันดับแรกเนาะเพราะเราใช้งานค่อนข้างบ่อยฮะใช้ทุก turn เลยแล้วก็ต่อไปผมเชียร์อัพที่ skill ต่อสู้เป็นหลักเลยฮะเพราะมันจะ buff ทางด้านของ damage กับตัวละคร Blade ทั้งหมดเลยแล้วก็ต่อไปฮะ ulti กับพรสวรรค์เนี่ยอันนี้อัพควบคู่กันไปฮะขึ้นมาพร้อมๆกันเลยก็ได้เช่นเดียวกันฮะส่วนทางด้านของ skill รอบๆเนี่ยผมเชียร์ให้อัพให้ครบนะเพราะว่ามันช่วยค่อนข้างเยอะเลยฮะอย่างเช่นเลือดเนาะเพิ่มเลือดไป damage ก็เพิ่มขึ้นฮะแล้วก็ตัวของ cri rate ที่มีให้ตรงนี้สำคัญมากเลยฮะผมเชียร์ว่าให้อัพให้ครบเลยทันทีที่มันอัพได้ฮะแล้วก็ต่อไปในส่วน e d r o n ฮะสำหรับ Blade เนี่ยผมมองว่าแค่ E0 ฮะก็เล่นได้สนุกเล่นได้สบายๆ damage เวอร์มากๆแล้วฮะ ไม่จำเป็นต้องปลดกลุ่มดาวหรือว่าปลดอีรอนเพิ่มเติมเลยฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครอวยเพิ่มอยากจะปลดเพิ่มฮะผมก็เชียร์ไปที่ C2 เนาะเพราะว่า C2 เนี่ยเราเหมือนว่าจะได้ crit rate เพิ่มอีก 15% ฮะการันตีเลยว่าเราแทบจะไม่ต้องใส่เสื้อ crit rate เลยใส่เป็นเสื้อ crit damage ฮะเราจะ build stat ได้ดีมากและ stat เราเนี่ยจะโหดมากฮะก็เรียกว่า E2 เนี่ยช่วยได้เยอะเหมือนกันฮะหรือถ้าเกิดว่าใครอวยมากฮะจะเปิดไปถึง E6 เลยอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือใครเนี่ยเล่นแค่ E0 ผมมองว่าสบายๆแล้วนะฮะ แล้วก็ต่อมาฮะถึงกันที่หัวข้อสุดท้ายแล้วก็คือแนวทางการจัดทีมตัวละครพี่เบสฮะสำหรับเบสเนี่ยสำคัญเลยต้องการตัวละคร heal มากๆฮะเพื่อการตายเนาะถึงแม้ว่าเบสเองจะ heal ตัวเองได้แต่ว่าก็มีโอกาสที่เราตายได้เหมือนกันฮะก็เชียร์ว่ามีตัว heal จะค่อนข้าง safe ฮะใครมีหลัวชาเนี่ยเล่นง่ายมากฮะใส่หลัวชาได้เลยใครที่มีไม่ต้องห่วงฮะเรามี heal ฟรีอยู่แล้วก็คือตัวของนาราชาเนาะสามารถใช้นาราชาได้เลยฮะใครมีไปลู่ก็สามารถใช้ไปลู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันฮะส่วนต่อไปแนะนำว่าเป็นตัวละครที่สามารถ buff speed ได้ให้กับตัวละคร Blade เนาะเพราะ Blade เนี่ย speed จะค่อนข้างช้าฮะก็เชียร์ว่าใครที่มีโบเนียใส่โบเนียฮะคู่กับ Blade เลยดึง turn Blade ขึ้นมาแถม buff Blade ได้ด้วยฮะส่วนใครที่โบเนียไม่มีฮะเรามีตัวฟรี buff speed อยู่แล้วก็คือตัวของแอสตาเนาะสามารถใช้แอสตาในการ buff speed ได้ด้วยเช่นเดียวกันฮะส่วนตัวละครสุดท้ายแนะนำว่าใส่ตามสถานการณ์ฮะใส่ตัวละครที่ตรงธาตุหัวมอนก็ได้หรือว่าใส่ตัวละคร debuff ก็ได้ฮะอย่างเช่นซีลวูฟเนาะไป debuff มอนแปะจุดอ่อนธาตุมอนฮะหรือว่าลดเกราะมอนก็ทำได้ฮะหรือจะใส่ตัวละคร buff อย่างเช่นตัวของยูกงก็ได้หรือว่าใส่ร่างของตัวของทิ้งหยุนแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันฮะหรือแม้กระทั่งเราใส่ตัวละคร damage อีกตัวหนึ่งใส่เซเล่ใส่จิงหยวนแบบนี้ฮะหรือว่าใส่หยางชิงแบบนี้ก็ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะอย่างเช่นตรงนี้ฮะผมจะมีตัวอย่างทีมให้ดูผมใช้ทีมแรกฮะเป็นทีมที่เน้น buff เนาะเอาโบเนียมาดึง turn Blade ฮะเอาซีวูฟมาทางด้านของ debuff มอนแล้วก็ใช้ Blade ฮะทำ damage ไปแค่นี้ก็คือเหลือๆแล้ว Blade จะโจมตีได้แรงมากๆฮะหรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเล่นแบบนี้แล้วรู้สึกว่า damage Blade มันไม่พอต้องการตัวละครปลดโล่ปลดเกราะเพิ่มฮะก็สามารถใส่ตัวละคร damage มาอีกตัวหนึ่งได้ฮะอย่างเช่นผมใส่อย่างชิงตรงนี้ฮะก็สามารถเล่นได้เลยเพราะตัวละครของ Blade เนี่ยเป็นตัวละครที่กิน skill point ค่อนข้างน้อยมากๆฮะสามารถเล่นตัวละคร damage 2ตัวได้ในทีมเดียวกันแม้ว่าอย่างชิงของผมเนี่ยจะกด skill ทุก turn ฮะแต่ว่า skill point เนี่ยก็ไม่ได้หมดเลยฮะก็มีใช้เพียงพอหรือใช้ไปทางของตัวของเซเล่ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันฮะและหลักเลยในทีมของ Blade ฮะขอเป็น Blade 1ตัว healer 1ตัวถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้ใส่รองเท้า speed ก็ตัว speed 1ตัวฮะถ้าเกิดว่าใครใส่ก็ตัวละครอื่นอีก2ตัวเนี่ยก็สามารถใส่ตัวละคร free time ได้เลยฮะคร่าวๆการจัดทีมก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะ โอเคพนะก็จบนะฮะสำหรับการไกด์รีวิวจัดเต็มของตัวละครพี่ Blade ในคลิปนี้ฮะเรียกได้ว่าน่าจะค่อนข้างครบถ้วนทุกหัวข้ออย่างแน่นอนฮะเดี๋ยวตอนท้ายตรงนี้เนี่ยเราจะมาสรุปสั้นๆสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะตัวของ Blade เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากฮะกด skill ต่อสู้1ครั้งแล้วก็สแปมเลยฮะตีปกติตีปกติไปเรื่อยตัวละครมาเล่นค่อนข้างง่ายมากๆฮะแล้วก็ตัวละครเนี่ยมีเลือดค่อนข้างเยอะมี heal ตัวเองด้วยแถมมีโจมตีต่อเนื่องสวนมาอีกฮะแถม heal เลือดได้อีกฮะก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายน่าจะตายค่อนข้างยากด้วยฮะสำคัญเลยเพื่อนต้องจัดทีมดีๆให้กับตัวละคร Blade เนาะหา healer มาไม่ให้ Blade ตายฮะ safe safe หาตัวละคร buff speed มาให้ Blade เนี่ยมี speed เล่นเนาะหรือว่าตัวละครดึง turn ก็ได้อีกหนึ่งตัวละครเนี่ยอันนี้แล้วแต่เลยจะใส่ตัวละครไปปลดโล่ไปปลดเกราะกับตัวละครมอนนั้นๆฮะหรือใส่วูเพื่อแปะธาตุแบบนี้ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันฮะทีมเนี่ยอาจจะต้องจัดดีๆให้กับตัวละคร Blade นิดนึงฮะแต่ถ้าเกิดว่าจัดได้แล้วรับรองว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้ง่ายมากแถม damage ของ Blade เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ทำได้ต่อเนื่องมากฮะเพราะมีการโจมตีจากหลายแหล่งเนาะคร่าวๆสำหรับตัวละครพี่ Blade ก็จะเป็นประมาณเนาะเหมือนเดิมเลยใครที่มีคำถามฮะอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปเลยฮะใครที่ชอบคลิปแบบนี้ฮะรบกวนเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แรงใจให้ผมด้วยนะฮะและก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้พลาดคลิปใหม่ทางจากผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วก็ผมนะบ๊ายบาย